อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น หน้า 243 เรื่องสิ่งใดไม่ใช่ของเรา ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ สิ่งใดไม่ใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละสิ่งนั้นเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย ก็สิ่งใดเล่ามิใช่ของพวกเธอ ภิกษุทั้งหลาย รูปมิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละรูปนั้นเสีย รูปนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย เวทนามิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละเวทนานั้นเสีย เวทนานั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย สัญญามิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละสัญญานั้นเสีย สัญญานั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย สังขารมิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเสีย สังขารทั้งหลายเหล่านั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณมิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละวิญญาณนั้นเสีย วิญญาณนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือข้อที่หญ้าไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ใดๆ มีอยู่ในเชตวันนี้ เมื่อคนเขาขนเอามันไปก็ตาม เผาเสียก็ตาม หรือกระทำตามความต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม พวกเธอเคยเกิดความคิดอย่างนี้บ้างหรือไม่ว่า คนเขาขนเอาเราไปบ้าง เขาเอาเผาเราบ้าง เขาทำแก่เราตามความปรารถนาของเขาบ้าง ดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่านั่นหาได้เป็นตัวตน หรือเป็นของเนื่องด้วยตัวตนของข้าพระองค์ไม่พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น คือสิ่งใดมิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละสิ่งนั้นเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนานเอวัง
นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ให้เรามาหมั่นสังเกตดู กายดูจิตดูอารมณ์ของเราว่าเป็นตัวเราของเราจริงหรือเปล่าท่านให้สังเกตตั้งแต่รูปกายของเรา รูปในที่นี้นะก็คือตัว กายของเราที่ประกอบด้วยมหาภูตธาตุสี่คือธาตุดินน้ำไฟลม จริงๆไม่ว่าจะเป็นกายแบบใด กายที่สำเร็จด้วยใจกายที่สำเร็จด้วยสัญญาท่านก็ให้ละเสียทั้งหมด เพราะว่าจะเป็นกายแบบใดก็ตามล้วนมีการเกิดขึ้นมีการตั้งอยู่มีการดับไป เวทนา คือความรู้สึกอันเป็นสุขทุกข์อุเบกขาก็ตาม สัญญาความจำ สังขารความคิดปรุงแต่ง วิญญาณความรู้แจ้งธรรมชาติเหล่านี้เป็นนามธรรม ที่มีการเกิดการดับอยู่ตลอดเวลา การที่เราเข้ามาเฝ้าสังเกตดูลมหายใจ เข้าออกของเราเราก็จะเห็นธรรมชาติเหล่านี้ ธรรมชาติที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวเราของเรา ท่านจึงให้เรา ฝึกสมาธิเพื่อให้ อาการของจิตนั้นมันช้าลงเมื่อช้าลงเราจะสังเกตธรรมชาติเหล่านี้ห้าธรรมชาติเหล่านี้ได้ชัดเจนว่าธรรมชาติเหล่านี้เกิดดับจริงหรือไม่ สิ่งใดเกิดได้ดับได้ไปตาม เหตุปัจจัยของมันโดยที่เราควบคุมไม่ได้สิ่งนั้นจะเป็นตัวเราของเราได้อย่างไร ท่านจึงให้เราใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญ เมื่อเราเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมที่จะเกิดปัญญาว่าสิ่งสิ่งนี้ไม่ใช่ตัวเราของเราท่านจึงอุปมาเปรียบเหมือนกับ หญ้าไม้ที่เขา ลากเอาไปเผา เราไม่ได้รู้สึกเจ็บสะทกสะท้านไปกับการกระทำของคนที่เอาไปเผา ฉันใดก็ฉันนั้นเช่นเดียวกัน ถ้าเราถอนอุปทานความยึดมั่นออกจากรูปกาย ออกจากความรู้สึกออกจากความจำความคิดปรุงแต่งออกจากความรู้แจ้ง ที่เรามีอยู่ได้ด้วยการเฝ้าดูเฝ้าสังเกตให้เห็นการเกิดดับ ให้เห็นความไม่เที่ยงความจางคลายความดับไม่เหลือของมัน อันนี้จะเป็นเหตุให้เรา ถอนอุปทานความยึดมั่นจากธรรมชาติเหล่านี้ได้ เมื่อธรรมชาติเหล่านี้แตกสลาย เราจะไม่แตกสลายไปกับธรรมชาติเหล่านี้เราจะสามารถเข้าถึงสภาวะที่ ไม่เกิดไม่ดับได้คือวิมุตติหรือนิพพานนั่นเอง อันนี้เป็นเป้าหมายในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นปาฏิหาริย์อย่างยิ่งที่ท่านบอกว่าคนส่วนใหญ่มองไม่ค่อยออกว่ามันคือปาฏิหาริย์ เพราะไม่ค่อยมีใครอยากจะ น้อมกลับเข้ามาพิจารณาตัวเราของเรา เพราะมีความรู้สึกว่า ตัวเราของเรานั้น เป็นตัวตนเป็นความรู้สึกทำไมจะต้องมาพิจารณาตัวเราส่วนใหญ่คนก็จะพิจารณาออกไปภายนอกตัวเราทั้งหมด นั่นจึงให้โอปนยิโกน้อมกลับเข้ามาพิจารณาในกายในใจ ในอารมณ์ของเราให้เห็นความจริงของมัน อันนี้จะเป็นเหตุให้เราถอนอุปทานในสิ่งเหล่านี้ได้